ฟาดดราม่าพื้นสกปรก แพท ณปภา ทุ่ม 500,000 ทำห้องครัวใหม่ หลังจากที่แพท ณปภา เจอชาวเน็ตดราม่าวิจารณ์เรื่องความสะอาดของพื้นห้องครัว จากคลิปโชว์ฝีมือปลายจวักทำไข่เจียว ล่าสุดแพทฟาดดราม่าแบบแรงๆด้วยการทุ่มเงินกว่า 500,000 บาทรีโนเวทห้องครัวใหม่ทั้งหมด เรื่องมันเกิดจากคลิปทอดไข่เจียว คนดราม่าพื้นห้องครัว ก็เลยไปขัด พอไปถ่ายก็ยังสกปรกเหมือนเดิม ก็เลยถึงเวลาที่จะรีโนเวทห้องครัว หลังจากที่เจอดราม่าให้มันจังหวัดจันทบุรีรีบไป ห้องนี้เป็นห้องพัก แต่เอามาทำเป็นห้องครัว พื้นมันก็เป็นพื้นสำหรับห้องพักไม่ใช่ห้องครัวที่พร้อมจะรับความสกปรกใดๆการเช็ดถูก็เหนื่อย ไหนๆก็ทำเลย ส่วนกำแพงก็จะทาสีใหม่ เปลี่ยนประตู เปลี่ยนซิงค์ล้างจาน เปลี่ยนบานเกล็ด เปลี่ยนเตาแก๊สก็ขอบคุณทุกดราม่าที่ค่ามา มันทำให้มีวันนี้ ค่าใช้จ่ายในการทำห้องครัวใหม่ทั้งหมด 500,000 แต่มันคุ้มมาก